Salmon Podcast มันสดอร่อย
ป้ายยาพอดแคสต์กับรุ่งฤดี สวัสดีค่ะ พบกับรายการป้ายยาบายรุ่งอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้อยู่กับพี่เกมเหมือนเดิมเย่
สวัสดีครับ Double Thumbs up
อ่ะ <laughs> วันนี้นะคะมีหูฟัง headphone
ครับผม
น้องใหม่เปิดตัว
อืม
เออเพิ่งเปิดตัวในต่างประเทศ แล้วก็เพิ่งเอาเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยอย่างเป็นทางการ อ่า นั่นก็คือแบรนด์ SONOS เออแต่แบรนด์
อืม
SONOS ไม่ใช่แบรนด์น้องใหม่ในตลาด
อ้าว เหรอ
ใช่ เพราะว่าแบรนด์ SONOS เนี่ยคือแบรนด์จากประเทศอเมริกา เออมีมาตั้งแต่ปี
อ๋อ
สองพันสอง
สองพันสอง ตอนนี้ สองพันยี่สิบสี่ ก็ ยี่สิบสอง ปีแล้วนะ
ใช่ ซึ่งเป้าหมายของแบรนด์ของเขานะคะ SONOS เนี่ย คือต้องการที่จะมาเปลี่ยนระบบเสียงภายในบ้าน
อืม
อืม SONOS เนี่ย product หลักๆของเขานะ จะเป็นพวกแบบ soundbar
อืม อือ ๆ
ลำโพงต่างๆ ซับวูเฟอร์ อะไรอย่างเงี้ยที่
อือ ๆ ๆ
ใช้ร่วมกับทีวีภายในบ้าน
อือๆ
เออ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงของแบรนด์ SONOS อะที่แบบทำมาตั้งแต่แบบก่อนแบรนด์อื่นๆเลย คือการเชื่อมต่อแบบไร้สาย
อืม
คือแบรนด์ SONOS อะเขาตั้งใจเปลี่ยนแปลงระบบภายในบ้านว่าลำโพงต่างๆอะไรที่เชื่อมต่อกับทีวีภายในบ้านอะไม่ควรใช้สาย
อืม
มันควรจะแบบ
อืม
simple
ยุ
แค่วาง
ซึ่งมาตั้งแต่ก่อนที่แบรนด์อื่นเขาจะทำกันอะไรงี้ไหม?
น่าจะประมาณ สิบห้า ปีที่แล้วที่ SONOS ทำ
โอ้
soundbar แบบ
อืม
เขาเรียกว่าเชื่อมต่อแบบไร้สาย ก็คือแบบผ่านระบบ
อือ ๆ ๆ
wireless
อืม
ใช่ ก็คืออันเนี้ยคือเด่นๆของ SONOS เขา
อือ ๆ
ใช่ที่ขายดีก็จะเป็น soundbar รุ่น soundbar Arc
อืม
เออ อะไรเงี้ยก็เนี่ยเลยคือเป็นที่ทำให้ทุกคนรู้จักแบรนด์
อืม
SONOS มากขึ้น
อืม
ใช่ จาก product เหล่านี้
แบบว่าสมมุติว่าถ้าคนสายแบบเล่น home theater อะไรอย่างงี้ ก็จะแบบว่า
รู้จักแบรนด์นี้เป็นอย่างดี
รรู้จักอือ ๆ ๆ ๆ
ใช่ เออ นี่แหละ แต่ product วันนี้ที่เราเอามา
อืม
เป็นหูฟังแบบ headphone
อืม
ก็คือถือว่า SONOS ได้มาจับตลาด headphone เป็นครั้งแรก
อืม
เออ
อืม
ชื่อของมันก็คือ SONOS Ace
SONOS Ace
ใช่ อ่ะ ก็เดี๋ยวก่อนจะเข้าสู่รายละเอียด เรามาดูดีไซน์ของมันก่อนเออ
อืม
หน้าตา
คือมันแบบว่ากล่องมันดูดีสุด ๆ ไปเลยอะ
ใช่ กล่องเป็นแบบกำมะหยี่ เออ แบบผ้าแบบกำมะหยี่ แบนๆ บางๆ แบบนี้ มีโลโก้ของแบรนด์เขาเออ
อืม อืม
แล้วก็ปึ๊บ นี่เป็นแบบซิป
อืม
เปิดขึ้นมา ตึ้ง
อื้อฮือ
ให้ความรู้สึกหรูหรา
อืม
ลักชู เออ ข้างในก็แบบเป็นกำมะหยี่สีๆแบบนี้ เนี่ย แล้วก็จะเป็นตัวหูฟัง
อืม
นี่ขึ้นมา เดี๋ยวเรามาดูแบบดีไซน์ของตัวหูฟังเนาะ ก็คือเนี่ย ผิวสัมผัสทั้งหมดเป็นเนื้อแมท เนี่ยจะเป็นแบบด้านทั้งหมดเลย
อืม
แล้วก็จะมีขาที่เป็นแบบ stainless steel
โอ้
ใช่ ซึ่งสำหรับลุงอ่ะรู้สึกว่าการที่มันเป็นอย่างเงี้ยมันให้ความแบบ luxury อ่ะ
ลักชู ลักชู
เออมันดูเหมือนแบบมี material อะไรบางอย่างที่มันมาตัดแบบจุดที่มันเป็นแบบด้านๆหนังๆอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม อือ ๆๆอ๋อ
เนี่ยแหละก็รู้สึกแบบเออมันดูมีมิติดูไม่น่าเบื่อดีอะไรเงี้ยแล้วก็ตัวครอบเนาะก็จะเป็นแบบพื้นหนัง
อือ ๆ ๆ
memory foam
อืม
หุ้มด้วยหนังเทียมวีแกนอีกทีนึง
โอ้ โอเค
ใช่ และที่สำคัญคือน้ำหนักเบามาก
อืม
เพียงแค่สามร้อยสิบสองกรัม
ขอลอง
อ่ะพี่เกมถือ
เบา ๆ ๆ
เบาเบาจริงๆซึ่งความน้ำหนักเบาเนี่ยจะช่วยให้เราแบบใส่มันได้แบบนานขึ้นเออแล้วก็ต่อให้แบบ
ถือว่าเบาเลย อืม
สวมใส่แบบไว้อะมันก็จะไม่แบบบีบรัด แบบที่หัวเราอะไรเงี้ยเออคือเขาแบบดีไซน์มา
อืม นี่แบบเราหูฟังซ้อนหูฟัง
เออเออใช่วันนี้เรารีวิวหูฟังนะเออ
ไม่ เออ ๆ มันแบบ มันไม่นี่นะ ไม่ใส่แล้วไม่รู้สึกว่ามันหนักหัวเท่าไร
ใช่แล้วก็ ด้วยความกว้างของตัวครอบอ่ะเออมันมีความกว้างมากพอที่ทำให้แบบ ไม่ว่าเราจะแบบมีต่างหูหรือแบบความผู้หญิง
อา
ใส่ต่างหูบางทีมันแบบหนีบบีบอะไรอย่างเงี้ยเออก็คือแบบอันเนี้ยคือไม่เป็นมันจะมีความรู้สึกว่าเหมือนมันไม่ได้วางแล้วแบบกินเนื้อหูเราอ่ะ
ๆ ๆ ๆ เกมเป็น เกมเป็นอืม อ๋อ อือๆ ๆ
มันคือหูเราอยู่ในที่ครอบอีกทีนึง
อา ๆ ๆ เข้าใจ
ใช่เพราะว่ามันแบบที่ครอบมันอะกว้างมาก
อ๋อ
ใช่เนี่ยก็เลยเป็นจุดเด่นว่าไม่ว่าเราจะใส่แว่นตาหรือว่าแบบมีอ c เซสซอรี่เครื่องประดับที่หูเราอย่างเงี้ยไอสิ่งเนี้ยคือมันจะไม่แบบรบกวนไม่ทำให้รู้สึก
อืม ๆ
บีบรัดหรือว่ารู้สึกเจ็บเวลาสวมใส่
อืม ๆ อืม
ใช่อันนี้คือจุดหลักของดีไซน์เออแล้วก็พูดถึงอุปกรณ์ที่เขาให้มาในกล่องอ่ะก็จะมีหลักๆคือหูฟังหนึ่งเนาะ
อืม อืม อือฮึ
เคส
อืม
สำหรับ จัดเก็บพกพาเออ
แข็งแรง
แล้วก็ที่จะมีสายที่เขาจะให้มานะคะคือมีสองสายเป็นสายชาร์จก็จะเป็น ยู เอส บี ยู เอส
อือฮึ
บี C to C อ่ะอีกสายหนึ่งก็คือจะเป็น ยู เอส บี C to แจ็คที่เป็น สามจุดห้า
อืม
เอออันนี้คือที่เอาไว้แบบฟังเพลงทั่วๆไปเหมือนหูฟังทั่วไป
อืม เมื่อกี้ลุงบอกเราสิ่งนี้ข้างนอกแล้วเราชอบมากเลย เพราะแบบ เออ ไม่รู้ดิ เหมือนของสมัยใหม่เดี๋ยวนี้มันพยายามที่จะเอา สามจุดห้า ออกไปอะ ในขณะที่แบบ
อ่ะตัดมันทิ้ง
เออ ในขณะที่เรายังต้องใช้มันอยู่ อ หลาย ๆ ครั้งมาก ๆ เลย อะไรเงี้ย มันก็เป็นทางเลือกแบบ สมมุติว่าขี้เกียจจะต่อบลูทูธ หรือจะต้องเอาไปใช้กับสิ่งอื่นใด อะไรเงี้ย เอาไปฟังกับอย่างอื่นที่มันต่อบลูทูธไม่ได้ อะไรเงี้ย มันก็ควรจะต้องทำได้
เออก็
อืม
แมนนวลอ่าเขาก็ยังคงคีปมันเอาไว้เออแล้วก็ในกล่องก็จะมีแบบคู่มือการใช้งานต่างๆอ่ะประมาณนี้เออเดี๋ยวเรามาอธิบายเรื่องฟินฟินมันจะรู้สึกแบบ
อืม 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 <laughs>
มันมัน smooth อ่ะมันแบบฟืบเอาออกเอาเข้าอะไรเงี้ยเออมันปรับระดับได้ตามแบบ
เออ ใช่ ล แล้วอี
ดีไซน์แต่ละคน
อี Memory Foam เนี่ยอย่างฟินเลยอะ คือจิ้มแล้วมันแบบ โหอยากอยากอยากให้มี Product Shot มากเลย
อ๋อแบบทัชแล้วแบบนุ่มเหรอมัชเมลโล่
เออมันนะมัน เออแล้วมันมันก็ดูทำความสะอาดง่ายด้วย
ใช่แล้วก็ที่สำคัญคือเขาอะคิดมาให้แบบว่า
หน้าตามัน
บางคนแบบว่าเอ้ยฉันงงป่ะซ้ายขวามันอะไรคือเขาอะซ่อนการบอกตำแหน่งว่าแบบ เนี่ยสีอันเนี้ยก็คือต่างกันตรงเนี้ยคือเป็นแบบสีเขียวมิ้นท์อันนี้คือเป็นแบบสีขาว
อืม
เนี่ยเขาก็จะมีซ่อนว่าแบบตรงนี้ L นี่ R ก็คือไม่งงแน่นอนอะไรซ้ายขวาเออ
อืมอืม อืม
แล้วที่สำคัญอะสิ่งเนี้ยคือเวลาคนใช้ไปนานๆอะทุกคนก็จะ concern ว่าแบบ
อืม
ถ้ามันยุ่ยมันเปื่อยมันพังหรือว่ามันอะไรอย่างเงี้ยเราจะทำยังไงฉันต้องทิ้งมันเลยไหมหรือเนี้ย
อืม อืม
คือ Sonos ก็ออกแบบให้มันแบบ ดึงออกได้เออคือ่มันเป็นแม่เหล็กทุกคน
นี เฮ้ยขอขอก่อนโอเค
ใช่เนี่ยคือมันเป็นแม่เหล็กดึงออกได้ซ้ายขวาซึ่งเราสามารถซื้อเจ้าสิ่งเนี้ยเปลี่ยนได้ในวันข้างหน้าที่มันอาจจะแบบเยินแล้วหรือพังแล้วอะไรเงี้ยเออ มันเชื่อมติดกันด้วยแม่เหล็กและเราไม่สามารถแบบย้ายข้างได้นะ
อืม อืม
คืออย่างเงี้ยเห็นปะลุงทำไงมันก็แบบไม่ดูดติดใช่ต้องเป็นแบบ
ไม่ติด อืม
ข้างของเขาเท่านั้น
แล้วขนาดแบบดึงออกมามันยังทำสีให้เราแบบรู้ข้างง่ายๆอยู่เลย
ใช่แล้วก็อันนี้คือ เอ เอ เอส เอ็ม อาร์ ป่ะ เออ <laughs> เหมือนแบบฟินอะคลิกอะไรอย่างเงี้ยเอออันเนี้ยคือเฮ้ยเขาคิดมาแล้วอะ
อืม อืมอืม
ก็เลยรู้สึกว่าชอบมากๆในแง่ของดีไซน์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออ
สวยอ่ะ
อืมสวย แบบมันซิงก์กันอะ
อืม
ทั้งกล่องทั้งแบบอันนี้ของมันอะไรเงี้ย
อยากรู้ว่ามันมีสีอื่นไหมหรือว่ามีสีเดียว
มีมาด้วยกันสองสีอันเนี้ยคือสีขาวแล้วก็มีสีดำ เออเขาเขาจะมีสีดำด้วยซึ่งสีดำเนี่ยก็เป็นแบบเนื้อแมทแบบสวยมากเอาจริงๆคือ
อืมอืมอืม
มันมันหรูหราเหมือนกัน
อืม
เออแต่ว่าก็แล้วแต่ความชอบ
อืม
สวยทั้งคู่เพราะว่า
อืม
พอมันเป็นอะไรดำด้านอะมันเหมือนแบบ
อ่าอ่าอ่า
มันเหมือนเราขับรถแล้วเราเห็นรถแบบหุยรถดำด้านเท่มากอะไรประมาณนั้นคืออันเนี้ยคือประมาณประมาณเดียวกันความรู้สึก
เออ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  อืม
พูดถึงกระเป๋าใช่ไหมมันก็ดูเหมือนแบบธรรมดาใช่ไหมอีสิ่งนี้คือที่เก็บสาย
อืม โอ้
เออก็คือแบบเราสามารถเอาทั้งสายชาร์จอะแล้วก็สายแจ็คอะใส่ลงไปในนี้ได้เออ
อืม อืม
ทีนี้ถ้าสมมติวางทั่วไปมันอาจจะหลุด
อืม
Sonos คือแบบ
<gasps>
เป็นแม่เหล็ก มันเป็นแม่เหล็ก
เชี่ย
เออมันก็จะแบบไม่หลุดเนี่ยแล้วมันแบบ ฟินอีกแหละ
เออเขารู้กำลังจะพูดเลยว่าเขารู้ความฟินของมนุษย์นะอะไรที่เป็นแม่เหล็กนี่แม่งแบบ
เออแบบ แกรกแกรกปึ๊กปึ๊กปึ๊กอะไรอย่างเงี้ยเออคือฟินอะไรอย่างเงี้ยเออคือแบบดีมาก
อืม อืม เงาขอดูนะ
คิดมาแล้ว
อ๋อนี้ก็แบบ simple เลยไม่ต้องอะไรเลยก็คือบีบแล้วก็ใส่เข้าไป
ถูกต้อง ใช่เนี่ยก็เลยเป็นแบบวิเห็นไหมเออแล้วแบบดีอ่ะทุกคนมันแบบ
นี่ <laughs>
feeling ดีแบบ เอ เอส เอ็ม อาร์ อะ
เอสมาเฮ้ยแข็งแรงนะดูแบบเนี่ยมันแบบ
เออใช่มันมีความแบบเป็นกรอบแข็งอะไรเงี้ยคือก็ protect หูฟังเราแหละ
เออ เหมือน อืม
ต้องบอกว่าหูฟังอันเนี้ยมันจะไม่มีการสัมผัส
อืม
เหมือนหูฟังแบบ
อืม
ในปัจจุบันเนี้ยที่ชอบใช้การแบบทัชสกรีนแบบอะไรต่างๆข้างๆหูอะไรเงี้ย
อา เพื่อสั่งการ
ใช่อันเนี้ยเน้นแบบแมนนวล
Manual
เออเน้นแมนนวลก็คือแบบฉันให้ปุ่มเธอใช้ปุ่มมันไป
อืม อืม
เออคือไม่มีการแบบมาสัมผัสอะไรเลยนะไม่มีเป็นปุ่มกดแบบเป็นรูปธรรม
อาๆ ๆ
เห็นแน่นอนเอออ่ะซึ่งด้านขวามือเนี่ยนะปุ่มก็จะเป็นอันนี้มีหนึ่งปุ่มก็คือเป็นปุ่มเปิดปิด
อือ ๆ ๆ ๆ อืม อืม
กดค้างเพื่อเปิด
อือฮึ
ค้างอีกทีเพื่อปิดอืมส่วนปุ่มตรงนี้อ่ะก็จะมีหน้าที่ที่เป็นทั้งสวิตช์แล้วก็เป็นทั้งปุ่มอ่าสมมุติเราแบบต้องการกดหยุดเพลง
อืม
กดหนึ่งทีปึ๊กมันก็จะหยุดเพลง
อืม
กดอีกหนึ่งทีก็จะเล่นเพลง
อืม
เออเพิ่มเสียงกดขึ้น
อ๋อ
ลดเสียงดันสวิตช์ลง
อาเข้าใจ
เออก็คือเป็นการแบบดันสวิตช์ขึ้นดันสวิตช์ลง
เฮ้ยมันเข้าใจง่ายดีนะ
ใช่รู้สึกว่ามันไม่ซ้ำแบบมันไม่ซับซ้อน
อา ๆ ๆ
กดสองทีปึ้งปึ้งเปลี่ยนเพลง
อืม อาโอเค
เออกดรับสายอะไรเงี้ยคือแบบนี้กดค้างกดกดสามที
อืม อืม
เชื่อมต่อกับ soundbar ที่บ้าน
โอ้ โอเค
เอออะไรเงี้ยหรือว่าแล้วก็หนึ่งปุ่มเล็กๆข้างล่างนี้ก็คือสำหรับการเปลี่ยนโหมด
อืม
ใส่เข้าไปปุ๊บเป็น Active Noise Cancelling ทำงาน
อืม
กดอีกหนึ่งทีเป็นโหมด Aware Mode ก็คือได้ยินเสียงรอบนอก
อืม อืมอือ
เออเนี่ยแหละอ่าซึ่งเราก็จะมีระบบไมโครโฟนแบบ
ๆ ๆ
Beam Forming
อือฮึ
คือมันจะช่วยในการแยกเสียงของเราอ่ะกับเสียงภายนอก
อืม
แล้วมันก็จะแบบช่วยในเรื่องของการคุยโทรศัพท์กรณีเรารับสายคอลวิดีโออะไรเงี้ยเออคือมันจะทำให้เราแบบได้ยินเสียงได้ชัดเจนมากขึ้น
อืม อ๋อ
ใช่
เฮ้ย ดูแบบ ดูคิดมาแล้ว สำ ในการแบบฟังก์ชันในการใช้ชีวิตประจำวันจริง ๆ อยากรู้ว่าแบบ พอมันเป็นปุ่ม อย่างเงี้ย รุ่งเคยใช้อันที่มันเป็นแบบ touch มาใช่เปล่า Touch screen
ถูก ต้องซึ่งก็จะมีคนที่ชอบและไม่ชอบ
อืม
สำหรับลุงส่วนตัวแล้วลุงไม่ชอบแบบทัชสกรีน
อ๋อ
ใช่เพราะว่าอันเนี้ยต้องบอกว่าลุงมีหูฟัง noise cancelling
อืม
ที่เป็นแบบสามารถนำมา compare ได้ประมาณนึงเออแล้วมันเป็นระบบทัชสกรีน
อา ๆๆ อืม
ซึ่งเราอ่ะจะมีความว่าแบบอย่างเงี้ยพอเราแบบแตะ
อืม
อุ้ยติดไหมวะแตะตรงไหนแบบ
อ๋อ
มันมีความแบบจิ้มมั่วเออแล้วมันมีความแบบว่าบางทีแบบก็ลั่นแบบ
อาๆ ๆ อ๋อ
ไม่ได้อยากจะไปโดนมันหรืออะไรเงี้ยแล้วมันก็จะมีความแบบอ้าวไปหยุดมันอ้าวไปอะไรอย่างเงี้ยของมัน
อาๆ ๆ อา มีความ เรียกว่าน่าหงุดหงิดใจนิดหน่อย
ใช่เราก็เลยทำให้เราชอบว่าแบบเออเป็นปุ่มจบง่ายดีไม่ซับซ้อน
จบ ไม่ต้องหวือหวา
ถูกต้องมันแบบบางทีความแบบไฮขึ้นไปมากเกินไปอ่ะมันก็รู้สึกว่าแบบมันก็ยากต่อการใช้งานเอออันเนี้ยก็เลยรู้สึกว่าอาชอบ
อืม อือๆๆ อืม
เป็นปุ่มชัดเจนไม่ซับซ้อน
อืม
อ่ะมาพูดถึงสำหรับการชาร์จแบตเตอรี่
อืม
เออเจ้า SONOS Ace นะคะก็คือชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ยสามารถฟังเพลงในโหมด noise cancelling ได้ถึงสามสิบชั่วโมงอืม
อืม
แต่ถ้าใครที่แบบแบตหมด แล้วแบบต้องการใช้งานฉันต้องการใช้เดี๋ยวนี้ก็จะมีระบบ Rapid Charge ก็คือ
อืม
ชาร์จสามนาที
อืม
ใช้งานได้สามชั่วโมง
อืมอืม
ก็พูดง่ายเป็น Fast Charge
อืม
เออแต่อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันที่ทั่วไปสำหรับหูฟังแบบ
อืม
พรีเมียม headphone อ่ะเนี้ยจะมีอยู่ในแบรนด์อื่นๆอ่ะก็จะมีคือชาร์จเร็วสามนาทีใช้ได้สามชั่วโมงสำหรับคนที่ต้องการใช้งานแบบไวๆอ่านี่คือการชาร์จอ่ะอ่ะพูดถึงการใช้งาน
อืม หมายถึงว่า ในแบรนด์อื่นก็จะมีเหมือนกัน อือฮึ อือ ๆๆ อืม
เราสามารถ connect กับแอปได้เขามีแอปของเขาก็คือแอป
อืม
SONOS อ่ะ
อืม
ซึ่งพอเรา connect กันแบบทั่วไปเหมือนหูฟังทั่วไปเนาะในแอปมันก็จะ pair กันแล้วมันก็จะทำการแบบบอกว่าแบบมีโหมดอ่ะอย่างตอนนี้คือเป็น aware mode
อืม
อ่ะกดผ่านแอปก็ได้คือปิดกดอีกหนึ่งที noise cancellation ทำงานอ่าเนี่ยก็คือจะเป็นแบบคร่าวๆเออทีนี้กดเข้าไปอย่างเงี้ยสิ่งที่แบบถ้าใครอยากได้เพิ่มเติมเนาะคือการปรับ อี คิว
อืม
อ่ะก็จะสามารถปรับแบบอยากได้แบบไหนตรงไหนแหลมดังเบาแบบไหนอะไรเงี้ยอันนี้คือการคัสตอมในแอปได้กรณีแบบใช้ผ่านแอป
อ๋อ อือๆ อือๆ
เออเราก็จะสามารถแบบดูสิ่งนี้ได้อะไรเงี้ยเออก็จะมีแบบเช่นการเชื่อมต่อว่าแบบเราเปิดเปิดการเชื่อมต่อแบบสองอุปกรณ์พร้อมกันนะสามารถเชื่อมต่อได้ว่า wear detection ก็คือมันจะมีเซ็นเซอร์ที่หูฟังว่าสมมติเวลาเราถอดอะคอนเทนต์ที่เราเปิดอยู่มันจะหยุดเล่น
อืม อืม อืม
อ่าคือมันก็จะรู้อัตโนมัติเราไม่ต้องมากด pause ก็ได้เอออะไรแบบเนี้ยคือก็จะเป็นการตั้งค่าผ่านแอปรวมถึงการที่เรามีอุปกรณ์อื่นๆของ
อืม
SONOS เนี่ยเช่น Home Theater ภายในบ้านคือเรากด
อืม
add ไปแล้วมันก็จะทำการ sync กัน
อืม
เออแล้วมันก็จะเชื่อมต่อกันทีเนี้ยไอ้เจ้าแอปเนี้ยมันก็จะรู้แล้วว่าเรามีอุปกรณ์อะไรบ้างของ
อืม
SONOS
อืม
มันก็จะทำการแบบ pair กันทั้งหมดภายในบ้านเรานี่อันนี้ก็คือ
อือ ๆๆ อืม
การโหลดแอปมาเพื่อใช้งาน
อือ ๆ
เป็นคร่าวๆแบบนี้
อืม อา
ไฮไลท์ของหูฟังนี้นะที่บอกว่ามันจะแบบมาค่าหลายๆแบรนด์เออต้องพูดมาค่าหลายๆแบรนด์ก็คือหลักๆคือฟีเจอร์
อืม
Spatial Audio อ่ะก็คือจะเป็นการฟังเพลงแบบฟังเพลงหรือดูภาพยนตร์แบบระบบเสียงคือรอบทิศทาง
อา อืม อืม
อ่าเนี่ยควบคู่กับคุณภาพเสียงแบบ Dolby Atmos ก็จะทำให้เสียงมันรู้สึกแบบสมจริงมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะฟังเพลงดูหนังแล้วมาจากทุกทิศทางแบบเบิ่มๆเข้ามาเออ
อืม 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 ๆ
และฟีเจอร์เด่นของ SONOS นั่นก็คือ Dynamic Head Tracking
อืม ๆ
ที่จะแบบติดตามการขยับศีรษะของเราไม่ว่าเราจะแบบหันไปทางไหนก็จะได้เสียงที่สมจริง
อืม อืม อืม
คือไม่หลุดกรอบแน่นอน
อา
เออขยับตัวเอี้ยวหัวอะไรอย่างเงี้ยก็จะมี
อือ ๆ ๆ
ฟังก์ชันนี้ที่เป็นแบบเด่นๆเออเนี่ยแหละ
อืมๆ
แล้วก็อย่างที่บอกบ้านใครมี soundbar ของ Sonos อยู่แล้ว เชื่อมต่อกับเจ้าหูฟังนี้ กดค้าง สาม วินาทีเพื่อสลับเป็นเสียงจากทีวีอ่ะ
อืม
เข้าสู่ soundbar
อืม
เออ แล้วก็รอแป๊บนึงเข้าสู่หูฟัง เออข้อดีก็คือถ้าบ้านของใครมี
อืมๆ
sub เนี่ย มันก็จะเข้ามาที่หูเหมือนกัน ถ้ามี surround เสียงก็จะแบบคือเต็มแบบ
อ๋อ
full มากขึ้น
อ๋ออืม
อะไรอย่างงี้ ใช่
ๆ ๆ เฮ้ยก็ดูมีประโยชน์แบบสำหรับคนที่อยู่ในบ้านหลาย
นั่นแหละ
ๆ คน สมมุติแบบ
อยากดูหนังคนเดียว
เออคือส
ไม่ไปรบกวนคนอื่น
สมมุติแบบดู home theater อยู่ ดูหนังอยู่อะไรเงี้ย
อืม
คนที่บ้านกลับมาบ้าน ช้งเช้ง ๆ นู่นนี่นั่น หยิบอันนี้ขึ้นมาปึ้ง
ไม่ได้ยินใครทั้งนั้น
เออ นะ ใช่ไหม มันดูแบบใช้ได้อยู่นะ
ใช่ หรือว่าแบบใครแบบเป็นสายแบบอยู่คอนโดอ่ะ แล้วมันแบบ
อืม
เดี๋ยวนี้ผนังบางอ่ะ
อ๋อ
เออ ถ้าเราไปเปิดแบบตุ้มตุ้มตามตามคือมันก็ไปรบกวนห้องข้างๆนะ
อ๋อ อาๆ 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 อืม
เออ ไอสิ่งเนี้ยก็จะมาตอบโจทย์นั้น คือฉันก็ดูหนัง
อืม อืม
ที่แบบได้คุณภาพเสียงเต็ม แต่แบบอยู่ในหูแล้วไม่ไปรบกวนคนอื่น
อืม อืม อืม
ใช่ เออ อ่ะ พูดถึงรีวิวที่ได้จากการใช้งานเออ
อืม
ต้องบอกก่อนว่าส่วนตัวลุงแล้วหลักๆอ่ะ คือลุงเอามาใช้ฟังเพลง
อืม
ไม่ได้เอามาดูหนัง เพราะว่า
อือ ๆ ๆ
ทางนี้ยังไม่มี Sonos Bar ของเขาเออ
อ๋ออือ ๆ ๆ ๆ
หลักๆนะคะ ของลุงก็คือใช้การฟังเพลง
อืม
เออ ดูแบบดูหนังจาก MacBook แล้วก็อ่าใช้ร่วมกับโทรศัพท์
อืม
อ่าคือลุงอ่ะก็จะแพรไว้ทั้งสองอุปกรณ์เลย
อือๆ
เอออันเนี้ย
อืม
ซึ่งลุงอ่ะจะฟังเพลงจาก Apple Music
อือ
ต้องบอกว่าประทับใจมาก
ฮึๆ
เออ
อือ ๆ ๆ
คือ Apple Music เนี่ยก็จะมีแบบเพลงที่ทำมาเป็นแบบ Spatial
อา ๆ
เออ แล้วมันแบบ คือมันได้คุณภาพเสียงที่แบบ คือเยี่ยมอ่ะ
อืม
เออแล้วก็คือเยี่ยมของของลุงอ่ะ
อือๆ
ในแง่ของการได้ยินอ่ะ คือรู้สึกว่าเมื่อเทียบกับหูฟังอื่นๆ noise cancelling ที่เป็นระดับพรีเมียมเหมือนกันนะ
อืม
คือสำหรับลุงรู้สึกว่าได้รายละเอียดเสียงที่ครบ
อืม ๆ
เช่นบางหูฟังเราอาจจะไม่ได้ยินเสียงเครื่องดนตรีนี้
อืม
แต่ว่า Sonos อ่ะ มันทำให้เราแบบแยกแล้วเราได้ยินเสียงเครื่องดนตรีครบ
อือๆ
ได้ยินเสียงเสียงร้อง เออที่มันแบบละเอียดแบบใส
อือ ๆ
เออ
อืม
แต่ว่าแบบสมดุล
อืม
คืออันเนี้ยจากการฟังคือรู้สึกว่าเราได้แบบในแง่นั้นอะ
อืม อืม เมื่อกี้เมื่อกี้ที่ลุงให้ลองฟังคร่าวๆก็รู้สึกเหมือนกัน
เออ อืม
มัน มัน มันเหมือน เขาเรียกว่าอะไรอะ ส stage อะ ไม่ ไม่รู้ชาวหูฟังเขาเรียกอะไรกัน แต่หมายถึงว่าการแบบจัดวางเครื่อง เครื่องดนตรีแต่ละชิ้นที่มัน pan อยู่อะ มัน
อืม
มันรู้สึกมัน มันชัดอะ มันไม่มากองรวมกันอะ
ถูกต้อง
เออ คือสมมุติว่าพูดแบบฟุ้ง ๆ คือมัน มันรู้สึกกว้าง ๆ อะ นึกออกเปล่า
ถูกต้องรู้สึกกว้าง
เออ
รู้สึกมีความแบบ เป็นแบบรู้ว่า รู้ว่ามันมีเครื่องดนตรีอะไรบ้างอะเออ
อืม
แล้วก็นักร้องอ่ะ ก็มีความแบบว่า มันมันมันเหมือนมันอยู่ข้างหูเราอะเออมันดูรู้สึกใกล้รู้สึกแบบเอ้ยอันเนี้ยคือได้ยินชัดแล้วแบบถูกต้องอะไรเงี้ยนี่คือแบบแอบไปให้แม่ฟัง
อืม
แม่พูดว่าแม่ชอบบิลกินมากเปิดเพลงบิลกินให้แม่ฟังแม่บอกว่ารีวิวจากมาม่าคือเหมือนมีบิลกินมาร้องให้ฟังข้างหู
แต่แล้ว
เออคือเป็นเบอร์นั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยแหละคือก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยแบบประทับใจมากแล้วก็พอเราใช้แบบกับทั้งสองอุปกรณ์ใช่ไหมเราก็ทำการเทสว่าแบบสมมติฉันฟังเพลง
อืม
หรือดูอะไรอยู่ในคอมเนี่ยเออกดฟังปุ๊บได้ยินกด pause หยุดในลองเล่นจากโทรศัพท์เลยทันทีไม่มีอึกอักคือเชื่อมแบบ smooth as silk มากเออมันแบบปื๊ดไปกด pause อันนี้กดเล่นโทรศัพท์เล่นต่อเนื่องเลยใช่ไม่มีการแบบหยุดสะดุดหรือว่าต้องแบบรอเวลาเชื่อมใหม่อะไรเงี้ยคือไม่มี delay เนี่ยแหละแล้วก็ความเบาที่เป็นเอกลักษณ์เด่นแบบเบามากๆใส่แล้วรู้สึกแบบไม่รู้สึกเจ็บไม่รู้สึกหนักหัวอะไรเงี้ยเอออะถ้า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 เทียบแบบ AirPods Pro Max ของ Apple น่ะคือจะหนักมาก
อืม
แล้วก็ใส่ไปรู้สึกแบบฟังเพลงได้ประมาณสองชั่วโมงอะรู้สึกว่าต้องถอดแล้ว
อืม
เออแต่อันเนี้ยคืออยู่ได้ทั้งวัน
อืม
นุ่มมากไม่รู้สึกเจ็บเบาสบาย
อืม
เออนี่แหละในในแง่ของการตัดเสียงรบกวนสำหรับเรารู้สึกว่าทำได้ดีแล้วเงียบพอกับ AirPods Pro Max เลย
อืมอืม
นี่ให้ประมาณแบบ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ
อืม
คือมันเงียบมากๆอะไรเงี้ย
อืม
เออแล้วก็ส่วนการรับสายเพราะว่าไอเนี้ยเป็นสายแบบว่าทำงานแล้วไม่มีทางที่จะไม่มีคนติดต่อระหว่างวันเออคือเราอ่ะก็จะพยายามหาอะไรเงี้ยอ่ะรับสายก็จากการที่สอบถาม
อ่าอ่า อืม
คนที่รับรับในสายเราอะว่าแบบเออ
เขาฟังเราชัดไหม
เออนี่ฉันรับจากหูฟัง Sonos นะอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าโอเคได้ยินชัดดี
อ่า
อะไรเงี้ย
อืม
แต่อาจจะมีความรู้สึกว่าเขารู้สึกว่าเสียงเราอาจจะอยู่ไกลๆหน่อย
อืมอืม
เอออันเนี้ยคืออาจจะยังไม่ work ขนาดนั้นแต่ถามว่าได้ยินชัดไหมได้ยินชัดแต่แค่รู้สึกว่าอยู่ไกลเอออันเนี้ยคือ
อืม แต่
ประมาณนี้ในแง่การรับสาย
เกมก็รู้สึกว่าเป็นปกติของ
หูฟังปะ
หูฟังลักษณะนี้นะเออ
อืม
คือถ้ามันไม่ได้เป็นแบบหูฟังสายที่ไมค์มันใกล้ปากหรืออ่ะถ้าดีขึ้นมาหน่อยในสาย wireless ก็คือเป็นก้านที่มันจะ
อ๋อยื่นออกโอ้ call center
เออยื่นยื่นออกมานิดนึงอะไรเงี้ยเพื่อเพื่อเพื่อ
อ๋อ
point มาที่ปากเราอะไรเงี้ยอันนั้นก็อาจจะชัดกว่าหน่อยนึงอะไรเงี้ย
อืม
ส่วนถ้าเกิดมันอยู่รูปแบบนั้นเกมคิดว่าน่าจะปกติที่มันจะไม่ได้แบบรู้สึกใกล้มาก
อืม
อืม
นั่นแหละ ก็เลยรู้สึกว่า มันแบบมาค่าหลายๆแบรนด์อยู่นะเออ
อือ ๆ ๆ
อะไรอย่างเงี้ย เออ ซึ่งสิ่งที่อาจจะทำบางอย่างที่แบบกับแบรนด์อื่นที่
อืม
Sonos อาจจะไม่มี เช่น อ่ะในแง่ของการปรับ
อืม
อี คิว เนาะ ซึ่งไม่รู้ว่าแบบบางแบรนด์เนี้ยที่แบบเราเคยแบบใช้มาอ่ะในแอปเขาอ่ะจะมีความละเอียดมากกว่า
อือๆ อืม อืมอือ
เออก็คือจะละเอียดในแง่ที่ว่าแบบปรับแบบเซตเป็นโทนเซตเป็นอะไรที่แบบอ่ะในแง่ของแบบคนที่ฟังหูฟังแล้วแบบอยากได้ความ advance มากขึ้นอะไรเงี้ย
อืม อืม
คืออันเนี้ยอาจจะแบบ simple ประมาณหนึ่ง
อืม
เออ แล้วก็อีกอันนึงที่ Sonos ไม่มี เออ อันนี้คือพยายามไปหาแบบว่าแบบ
อืม
มันไม่มีอะไรอีกไหมวะที่มันแบบมันไม่ดีหรืออะไรเงี้ย
อา ๆ
อ่ะ อันนี้คือความต่าง อันเนี้ยคือ Sonos อ่ะจะไม่สามารถปรับว่าเราอยากฟัง ambient จากข้างนอกอ่ะได้มากน้อยแค่ไหน
อ๋อ บางแบรนด์ทำได้
หรือว่าอยากให้ noise cancelling อ่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไหม หรือว่าแบบไหน
อ๋อ
Sonos อ่ะในแอปอ่ะเท่าที่เล่นมาจะไม่มีอันนั้น
อืม
เออซึ่งอันเนี้ยบางแบรนด์เขาจะมี
อือๆ ๆ ๆ อื
เออเขาสามารถแบบปรับได้อะไรเงี้ย
อ ๆ ๆ ๆ อือฮึ
แต่มันก็จะเป็นความว่าบางคนอ่ะก็จะชอบ เพราะว่าบางคนก็จะรู้สึกว่าฉันไม่ได้ต้องการโหมดนั้น
อืม
คือก็มาเลย ก็แค่แบบ noise cancelling ใช้งานก็จบ
อืม
ฟังข้างนอกก็จบอะไรเงี้ย
อืม
คือ
อืม
ฉันไม่ได้needการแบบไป adjust แบบละเอียดขนาดนั้นอะไรเงี้ย
อื อ ๆ ๆ
คือ คือมัน simple แบบไม่ลำใหญ่อ่ะ
อา ๆ เข้าใจ
เออ ไม่ ไม่ได้แบบใส่มาทุกฟีเจอร์ให้มันแบบ
อืม
โบมโบมอะไรเงี้ย แล้วมันแบบซับซ้อนอะไรเงี้ย
อือๆ
คืออันเนี้ยคือใช้งานง่ายจบ
อืม
ตั้งตั้งแต่มันไม่ทำทัชสกรีนแล้วอ่ะ
อืม
เนี่ยเลยรู้สึกว่า
อือ ๆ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 
มันพยายามทำอะไรให้ simple แต่ว่ามันดีนะอะไรเงี้ย
อือ ๆๆ
อืม
อืม ดี เมื่อกี้เกมลองฟังดูมันก็แบบ คือเกมชอบเสียงมันนะ มันเรียกว่ามันมีความแบบให้ความรู้สึกอะคูสติกดีอะไรเงี้ย
อืม
เออ คือสมมุติว่าเทียบกับ Sony มันก็จะมีความแบบตึ๊บๆกว่า mid low แบบแน่นๆกว่าอะไรเงี้ย แต่ว่าอย่างเกมอาจจะชอบอะไรแบบนี้มากกว่า มันจะรู้สึกแบบโปร่งๆ สบายๆ ธรรมชาติธรรมชาติอะไรเงี้ย
เออ เออเออ นึกคำได้อีกอย่างหนึ่งคือ
อืม
โปร่งกว้าง สว่าง เออมันเหมือน
อืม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 
สว่าง เออ คำนี้ก็ได้นะ
อืม
อืม
ซึ่งแบบคนอย่างเกมอ่ะ จริงๆแล้วอ่ะเกมไม่ได้ need ฟังก์ชันจากหูฟังเยอะเว้ย คืออย่าง noise cancelling อ่ะเกมก็อาจจะไม่ค่อยได้ใช้ spatial เกมก็อาจจะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่เงี้ย แต่ว่าคือด้วยฟังก์ชันพื้นฐานของมันอ่ะ เช่นหนึ่งความเบาอะไรเงี้ย หรือรูปลักษณ์หน้าตาที่มันแบบโดนใจสุดๆอะ หรือเอ่อเสียงของมันคุณภาพเสียงของมันอ่ะ แล้วก็ความเป็นปุ่มกดนะเกมว่า สามสี่ อย่างเนี้ยเกม happy กับมันมากๆจากที่ได้จับแป๊บเดียวนะ เออ รู้สึกว่าก็คุ้มค่าที่จะซื้อมันมาใช้ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ต้องการฟังก์ชันอื่นๆก็ตามอะไรเงี้ย
อืม
อืม
เออ ใช่เนี่ยแหละ ก็สำหรับราคา เออใครที่พูดพูดแบบชมให้ชมก่อน
อืม
ให้ได้ชมก่อนนะ เออ
อืม
ก็คือเจ้าหูฟังเนี่ยนะคะ SONOS Ace นะคะ มาด้วยราคาเปิดในไทยก็คือ
อืม
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท
อืม
อ่า ก็ ก็ยังจัดว่าเป็น premium headphone ใช่มันคือแบบ
อือ ๆ ๆ
rank แบบนั้น เออที่มีระบบแบบ
อือๆ ๆ
noise cancellation มีแบบ spatial audio อะไรเงี้ย Dolby Atmos อะไรต่างๆอะไรเงี้ยก็เป็น
อืม อืม
tier ของความพรีเมียมละกัน
อืม
เออนั่นแหละ
อืม
มีสองสีดำด้านแล้วก็ขาวแบบ matte matte แบบนี้เออ
ตอนนี้คือเข้าไทยแล้ว สามารถซื้อได้แล้ว
เข้าไทยแล้วก็คือเทปเนี้ยที่เรา on ไปอ่ะคือเข้าไทยแล้วสามารถแบบไปหาซื้อกันได้ก็จะมี
อืม อือ ๆ
ตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทยเป็น Sonos Thailand แบบทางการแล้วใครอยากเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยก็คือสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ของเขาได้
อืม
ดับเบิลยู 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 ดอทโซโนส
อือ ๆ
ไทยแลนด์ เลย
อือๆ
เออคือเข้าไปได้กดสั่งซื้ออะไรเงี้ยผ่าน Lazada ก็คือ Official ของเขาเงี้ยก็คือสั่งซื้อได้แล้ว
อือ ๆ ๆ ๆ
ใช่ก็ มันมันมันดีทุกคนอันเนี้ย
<sighs> มันมันอยากได้นะ
คือ มันมันอยากได้ใครๆคือขอแค่แบบไปลองใส่อ่ะคือความฟีลลิ่งของการใส่ปุ๊บอ่ะมันแบบมันรู้เลยว่ามันแบบมันต่างเออต้องใช้คำนี้ว่ามันต่างจากแบรนด์อื่น
<clears throat> อืม อืม เออ คือจริง ๆ ถ้าเกิดว่ามีโอกาสอยากให้ลองไปจับตัวจริงอะ มันแบบ เนี่ย มัน feel good ใน เออ งานมัน มัน feel good อะ
ใช่เนี่ยแล้วก็ไอตัวเฮดตรงเนี้ยคือเราอะชอบมีปัญหาก็คือลุงอะเวลาใส่แบบบางแบรนด์เนี้ยมันจะชอบแบบกด
เนี่ยดูดิ
มันเหมือนมันมีคนมากดไว้อะหรือมันมีความรู้สึกเหมือนแบบใส่ที่คาดผมแล้วมันหนีบหนีบหัวไว้นานๆเกินอะเออแต่ว่าอันเนี้ยมันไม่เป็น
อืม อ๋อ อุ๊ย แม่ง Noise cancelling <chuckles> ไม่ได้ยิน อะไรนะ
ใช่คือพอใส่เข้าไปปุ๊บมันจะแบบดับทุกอย่างอะไรเงี้ย noise cancelling ทำงานทันที
เออ ๆ อืม
ใช่เนี่ยแหละ
อยากได้เลยอะ
เยี่ยมมากทุกคนมันต้องมีนะอันเนี้ย
อืม
ขอย้ำมันต้องมี <laughs> เออก็ประมาณนี้สำหรับ
ครับ
หูฟังจาก Sonos เปิดประสบการณ์แกดเจิตให้กับเรามากเออ
อันนี้คือแกดเจต ตัวแรกที่รี อ๋อ ไม่ มีอย่างอื่น
มีอย่างอื่นแต่ว่าถ้าเป็นแกดเจิตหูฟังอ่ะอันเนี้ยคืออันแรก
อืม อืม
ต้องบอกก่อนว่าก่อนที่ Sonos จะมาเราอ่ะใช้อีกแบรนด์หนึ่ง
อืม
แล้วเราก็ชอบมันเหมือนกันแล้วจริงๆเราจะเอามันมารีวิว
อือ ๆ อา
แต่เรามาโดนอีเจ้านี่
มาโดนเสียก่อน
ใช่แล้วเราพบว่าเฮ้ยมันดีกว่าไอ้นั่นก็เลยต้องพับเก็บไปแล้วก็
<laughs> ใช้คำนี้เลย
มีแผนว่าคงต้องเอามันไปขายแล้วไปซื้ออี
Oh my god
นี่ใช่คือแบบไอ้นี่มันมาฆ่าฉัน
เออ
เออเนี่ยแหละก็เลยเอา Sonos มารีวิวเพราะว่าชอบมากจริงๆอยากให้ทุกคนไปลอง
อืม ๆ
ค่ะก็ประมาณนี้ติดตามรายการป้ายยาได้นะคะทุกอังคารเว้นวันอังคารนะคะสำหรับเทปหน้าจะเป็นอะไรก็ติดตามกันได้นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ
โอ้ สวัสดีครับ
อุ้ย